เป็นเรื่องมหัศจรรย์ของเลขสิบสามบนนาฬิกาแม่รู้จักเปล่า
มันมีสูงสุดแค่สิบสอง
มีจริงๆแม่ถ้าผมหาเจอเนี่ยผมขอรางวัลจากคุณแม่หนึ่งพันได้ปะล่ะ
หืมหาไม่เจอหรอกมันไม่มีแม่รู้แม่อาบน้ำร้อนมาก่อน
งั้นเรามาดูกันเลย นี่สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสาม
ฮะ
นี่สองกับสิบเอ็ดเนี่ยก็บวกกันได้สิบสาม
ฮะ
สิบกับสิบสามเนี่ยรวมกันก็ได้สิบสาม
เฮ้ย
เก้าบวกสี่เนี่ยก็รวมกันได้สิบสามนะแม่ อ่าแปดบวก
โอ้โห
แปดบวกห้าก็ได้สิบสามเหมือนกัน คู่สุดท้ายเนี่ยเจ็ดบวกหกก็ได้สิบสามนะแม่
เฮ้ยสิบสามจริงๆด้วย
สามเยอะแยะเลยอะไหนหนึ่งพันอะ
โอ้ ยเสียรู้พี่แชมป์จนได้
สิบสามนี้เลขนำโชคจริงๆเลย อันนี้คิดว่าหลายคนคงยังไม่รู้นะครับถ้าเราล็อกประตูห้องน้ำแบบนี้เนี่ย เราสามารถใช้เหรียญครับเหรียญอะไรก็ได้ไขประตูได้เลยครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับเผื่อเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำแล้วไม่สามารถเปิดประตูได้สามารถใช้เหรียญได้เลยครับ ห้าลิงก์อันตรายห้ามกดโดยเด็ดขาดโอ้โหมาดูลิงก์นี้เลยครับเขาบอกว่าคุณมีเงินเข้าหนึ่งแสนมันเป็นการเพิ่มความอยากได้ของเราให้เรากดลิงก์เข้าไปครับแล้วสุดท้ายมิจฉาชีพก็จะเล่นงานเราได้นะครับเรื่องของคุณติดไวรัสปกติแล้วเครื่องเราติดไวรัสเนี่ยเครื่องมันไม่ค่อยแจ้งเตือนเราหรอกนะครับหรือถึงแจ้งเตือนเนี่ยมันคงไม่มาแจ้งเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส หรอกเนาะเผลอๆเนี่ย เอ เอส เอ็ม เอส ลิงก์เนี่ยมันเป็นไวรัสซะเองนะครับบัญชีของคุณถูกระงับเจอแบบนี้เนี่ยบล็อก เอส เอ็ม เอส ไปเลยเงินช่วยเหลือของคุณเข้าแล้วเงินมันจะเข้าเนี่ยมันก็เข้าผ่านแอปเนาะมันก็ต้องมีการแจ้งเตือนผ่านแอปมาแล้วไม่มาแจ้งเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส แบบนี้หรอกนะครับฟรีเงินสดดาวน์โหลด ห้าหมื่น คลิกดีๆใครจะเอาเงินมาแจกครับแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเชิญชวนเข้าไปทำธุรกิจหรือว่าเป็นการเล่นพนันแน่นอนนะครับโหแต่ละลิงก์อันตรายมากๆเลยมิจฉาชีพสามารถเล่นงานเราได้ตลอดเลยนะครับห้ามเผลอไปกดเด็ดขาดเลยนะหากข้อมูลนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ไปให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ
เอาเงินมาคืนผมเลยนะ
มีคนรังแกผู้หญิงอะเฮ้ยหยุดนะคุณเป็นผู้ชายอะอย่ารังแกผู้หญิงดิ
เกิดอะไรขึ้นนะครับพี่
ก็ผู้หญิงคนนี้ดิเอารูปโปรไฟล์ปลอมมาหลอกผม มาหลอกให้ผมหลงรักพูดจาโน้มน้าวต่างๆนานาสารพัดจนผมหลงเชื่อและหลงรักผมโอนเงินให้เกือบแสนแล้วเนี่ย
เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับพี่หมวย
ค่ะ
เอาเงินมาคืนผมเลยนะ
ฉันไม่คืนก็คุณอยากโง่โอนมาให้ฉันเองอะ
ก็คุณน่ะเอารูปโปรไฟล์ปลอมมาหลอกผมก็ในรูปอ่ะยังสาวยังสวยหุ่นดีมาก
เงินที่ให้โดยเสน่หา มันเป็นของฉัน จะทำไมหรอ
พี่หมวยรู้ไหมครับว่าการเอารูปโปรไฟล์คนอื่นมาเข้าในระบบคอมพิวเตอร์มันเป็นคดีอาญานะพี่
เหรอมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
มันผิดพรบคอมนะพี่ถือเป็นการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มีโทษทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับ
อุ้ย พี่เสือ เราดีกันเถอะนะ พี่เสือยอมความเถอะนะ นะ
แค่ใช้โปรไฟล์ปลอมก็ผิดกฎหมายอาญาเลยเหรอพี่แชมป์
เป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้นะครับ
ชัวร์เหรอลูก
ชัวร์สิครับผมในกฎหมายนะครับ ด่วนด่วนด่วนใครซื้อของออนไลน์มาแล้วโดนโกง หรือซื้อมาไม่ตรงปกนะครับ แล้วจะขอคืนเงินก็ทำไม่ได้เนี่ย สามารถฟ้องผ่านทางศาลแพ่งในเว็บไซต์ออนไลน์ได้แล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม เพราะว่าตอนนี้นะครับทางศาลยุติธรรมเนี่ยได้มีการเปิดแผนกคดี ซื้อขายออนไลน์เพื่อมาดูแลเกี่ยวกับปัญหาการซื้อขายออนไลน์โดยเฉพาะเลยครับการฟ้องร้องคดีออนไลน์ง่ายมากเลยครับ ขั้นตอนแรกไปที่เว็บ Official ของทางด้านศาลยุติธรรม พร้อมกรอกข้อมูลยืนยันตัวตน ให้กรอกรายละเอียดต่างๆให้เรียบร้อย พร้อมส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องและหลักฐานต่างๆ ให้กดยืนยันส่งข้อมูลให้เจ้าพนักงานคดีตรวจสอบอีกครั้ง หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการนัดวันพิจารณาคดี วันสืบพยานและวันไกล่เกลี่ยนะครับผ่านระบบออนไลน์ เป็นวิธีการที่สะดวก รวดเร็ว ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ไม่จำเป็นจะต้องมีทนาย และที่สำคัญที่สุดครับ ไม่จำเป็นจะต้องเดินทาง ไปฟ้องร้องคดีที่ศาลให้เสียเวลาด้วยนะครับ หากข้อมูลนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ไปคนที่คุณรักด้วยนะครับ พี่ครับ ผมสั่งข้าวผัดกุ้งไม่ใส่ชูรสทำไมพี่ยังใส่มาอีกครับเนี่ยผมคันหมดแล้ว
แต่ผมไม่ได้ใส่นะครับ
ลูกชายฉันน่ะแพ้ชูรสเราเลยสั่งไม่ใส่ชูรสไงคะ
พี่จะยอมรับซะดีๆว่าพี่ใส่ผงชูรสเข้ามาในข้าวผัดผม หรือพี่จะให้ผมเอาใบรับรองแพทย์มายืนยันครับ
ไม่ใส่ชูรสอาหารก็ไม่อร่อยผมใส่ไปนิดเดียวเองแค่หนึ่งช้อนโต๊ะเองครับ
โอ้โหชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะไม่นิดละมั้งพี่
พี่รู้ไหมทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะครับ
ผิดยังไงผิดยังไง รู้นะว่าพี่จะพูดแบบนี้
หากลูกค้าระบุในการสั่งอาหารว่าไม่ให้ใส่ส่วนประกอบใดลงไปในอาหาร หากผู้ประกอบการมีการใส่ส่วนประกอบนั้นลงไปแล้ว ลูกค้าเกิดอาการแพ้ ผู้ประกอบการต้องรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นกับลูกค้า เช่นค่ารักษาพยาบาล หรือค่าขาดประโยชน์จากการทำงาน เจ็บป่วยแล้วทำงานไม่ได้ เป็นความผิดฐานละเมิดครับ แล้วในฐานะผู้บริโภคสามารถฟ้องร้องคดีโดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใดๆด้วยนะครับ
ต่อไปจะไม่ทำอีกแล้วครับ
อ๋อ
เข็ดแล้วครับ
กฎหมายใกล้ตัว รู้ไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
โอ๊ยป้าทำอะไรเนี่ยกลิ่นแรงอะฉุนไปทั่วเลย
ทำอาหารตามสั่งไงไม่เห็นเหรอ
ทั้งควันทั้งกลิ่นฟุ้งเข้าบ้านหนูค่ะ
อ้าวก็ร้านป้าอาหารตามสั่งกลิ่นอาหารก็มีปกติอยู่แล้วนี่
แต่ตาเดือดร้อนเสื้อผ้าตะเหม็นกลิ่นอาหารไปหมดแล้วเนี่ย
หนูก็เดือดร้อนค่ะ จะอ่านหนังสือจะทำรายงานในบ้านใช้ชีวิตลำบากมาก กินอาหารกวนใจหนูสุดๆ
โน่นต้องไปโทษคนสั่งโน่นสั่งผัดกะเพราผัดสตอเผ็ดๆอ่ะ
เกี่ยวอะไรกับผมเนี่ย
ถ้าคุณไม่สั่งฉันก็ไม่ทำไง
เอ้าป้าทำไมพูดแมวๆอย่างนี้ล่ะ ผมไปดีกว่า
ป้าทำคนอื่นเดือดร้อนแบบนี้ป้าต้องรับผิดชอบ
ป้าไม่รับผิดชอบ
แต่ป้าต้องรับผิดชอบ
ป้าไม่รับผิดชอบ
ป้าครับทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะครับ
ผิดยังไงผิดยังไงป้าเปิดร้านอาหารตามสั่งมีกลิ่นก็เป็นเรื่องปกติมันผิดกฎหมายด้วยเหรอ
ผิดพรบสาธารณสุขครับผิดรำคาญตามกฎหมาย ผู้ใดทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ ในเรื่องของกลิ่นเขม่าวควัน มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน สองพัน บาท แล้วถ้ามีคนไปแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่จะเอาเอกสารมาแปะหน้าร้านคุณป้า แล้วถ้าคุณป้ายังไม่แก้ไขในเวลาที่กำหนดถือว่าฝ่าฝืน มีโทษทั้งจำทั้งปรับนะครับ
แล้วป้าต้องทำยังไงล่ะป้าเปิดร้านอาหารตามสั่งจะไม่ให้มีกลิ่นได้ยังไงล่ะ
ป้าต้องมีเครื่องดูดควันดูดอากาศนะครับป้าทำอาหารบ่อยควันหรือกลิ่นจะได้ไม่รบกวนคนรอบข้างครับ
ทีนี้ป้าจะจัดเครื่องดูดควันดูดกลิ่นได้หรือยังคะร้านข้างเคียงจะได้ไม่เดือดร้อนไปด้วย
หนูจะได้ไม่เหม็นกลิ่นอาหารไม่สำลักควันในบ้านหนูอีก
ป้าขอโทษป้าจะติดเครื่องดูดควันให้เร็วที่สุดจ้ะ
เนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนยังไม่รู้กฎหมายใกล้ตัวรู้ไว้อุ่นใจ
แชร์ไปได้ประโยชน์นะคะ
君の虜になってしまえばきっと
Oh no!
สีวันนี้วันเลือกตั้งก็ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่รู้หรอ
อย่าไปสนใจภาษีเอามาไม่ขายแล้วหมวยจะเอาที่ไหนกิน
ป้าก็ขายยาดองของป้าทุกวันวันเลือกตั้งผิดกฎหมายด้วยเหรอมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะป้าสีมันผิดกฎหมายจริงๆพี่แชมป์มาอธิบายป้าสีให้เข้าใจหน่อยเร็ว
ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันเลือกตั้งผิดกฎหมายจริงๆนะครับอย่าหาทำ
ผิดยังไงผิดยังไง
ผู้ใดขายจำหน่ายจ่ายแจกหรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดในเขตเลือกตั้งระหว่างเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนเลือกตั้งหนึ่งวันจนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันเลือกตั้งต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวหมวยกลับบ้านก่อนนะ
ป้าไม่รู้มาก่อนจริงๆ
เรื่องนี้สำคัญมากอยู่ภายใต้กฎหมายไทยจะอ้างคำว่าไม่รู้กฎหมายมาทำผิดกฎหมายไม่ได้นะคะ
กฎหมายใกล้ตัวรู้ไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
หมวยมาคุยกันหน่อยสิทำไมมีอะไร
โอ๊ยหมวยต่อเติมบ้านอีกแล้วเหรอเสียงดังลั่นเลยหยุดแป๊บนึงก่อนได้ไหมหมวยต่อเติมบ้านยังไงอะน้ำฝนมันกระเด็นเข้าในครัวตาเต็มเลยอะ
ฝนมันเป็นเรื่องธรรมชาติมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหมวยสักหน่อย
หมวยต่อเติมหลังบ้านหมวยแต่รางน้ำฝนบ้านหมวยอะมันล้ำเข้ามาบ้านตาไง
ตากลับบ้านไปเสียเวลาหมวยจะดูช่างพี่ช่างต่อเติมต่อได้เลยนี่
หยุดนะไม่ได้
ได้
ไม่ได้ได้ไม่ได้
พี่หมวยต่อเติมบ้านแบบนี้เนี่ยขออนุญาตหรือยังครับ
นี่มันบ้านพี่หมวยเงินก็เงินพี่หมวยพี่หมวยจะต่อเติมบ้านมันก็เรื่องของพี่หมวยสิไม่เกี่ยวอะไรกับใครทำไมพี่หมวยต้องไปขออนุญาตใครด้วย
บ้านหมวยก็จริงแต่มันรบกวนแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้านไง
ที่สำคัญมันผิดกฎหมายนะครับพี่หมวย
ผิดยังไงผิดยังไง
กรณีต่อเติมหรือดัดแปลงอาคารเปลี่ยนแปลงหรือถอนต้องยื่นเรื่องขออนุญาตต่อเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นถ้าไม่ยื่นเรื่องมีความผิดพรบควบคุมอาคารมีโทษจำคุกสามเดือนปรับไม่เกิน หกหมื่น หรือท่านจำทำปรับนะครับถ้าฝ่าฝืนยังทำต่อไปปรับอีกวันละ หนึ่งหมื่น เลยนะครับ
เห็นไหมตาบอกแล้วไม่ใช่ว่ามีบ้านแล้วนึกอยากจะต่อเติมก็ได้มันไม่ได้อย่างนั้นนะต้องขออนุญาตให้ถูกต้องก่อน
กฎหมายใกล้ตัวรู้ไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
ช่างตื่นได้แล้ว หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะที่นี่ห้ามจับปลาจับที่อื่นนั่นไป
ไม่เกี่ยวนี่มันคลองสาธารณะ
จับไม่ได้น้องปลาน่ารักฉันให้อาหารปลามาทุกวัน
ไม่เกี่ยวผมไม่ได้ไปจับหน้าบ้านคุณซะหน่อย
นี่ไงฉันติดป้ายบอกแล้วนี่ไงว่าห้ามจับ
นี่เป็นคลองสาธารณะคุณนะสิไม่มีสิทธิ์ติดประกาศห้าม อะไรนะ
ไม่ยอมให้จับเด็ดขาด
ผมจะจับใครจะทำไม
ตื่นแกจับฉันแจ้งความนะ
คลองสาธารณะจับปลาได้ไม่ผิดนะครับ
ปลานี้ฉันให้อาหารของฉันทุกวันฉันรักของฉันน่ะฉันส สงสารมัน ฉันกินไม่ลง ฉันก็ไม่อยากให้ใครมากินมันด้วย
หากเป็นคลองสาธารณะ ทุกคนสามารถจับสัตว์น้ำไปกินได้นะครับ ซึ่งทางกฎหมายถือว่าเป็นการรักษาสมดุลทางธรรมชาติ
เอาเหรอคะโถโถน้องปลาลูกแม่
จับด้วยแหมันได้น้อยไป เดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์มาระเบิดปลาหรือเอาเครื่องช็อตไฟฟ้ามาช็อตดีวะ น่าจะได้ปลาเยอะดี
ไม่ได้นะครับ กฎหมายห้ามมีให้ใช้ไฟฟ้าในการทำประมง หรือห้ามใช้วัตถุระเบิดในการจับปลา ถ้าฝ่าฝืนมีโทษปรับห้าเท่าของมูลค่าปลา หรือสองแสนถึงหนึ่งล้านเลยนะพี่
เออ ถ้างั้นจับกระแหก็พอแล้วครับ
กฎหมายใกล้ตัวรู้ไว้มีประโยชน์นะครับ